Train Simulator Plus.
東京急行編。
สวัสดีท่านผู้ชมกันอีกครั้งนะครับ พบกับสกุจิแล้ววันนี้เรามาขั้นรายการกับ Mobile Train Simulator Densha De Go ว่างฮะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวค่อยกลับมาทำโปรเจกต์เก่ากันต่อนะฮะ ก็วันนี้เรามาดูโปรเจกต์ใหม่ New Game กันเลยทีเดียวเชียว นะครับ ตั้งชื่อนะครับ J G K แล้วก็ มันจะมีให้เลือกนะ ว่าขับอะไร แต่ถ้าอันนี้ก็คงจะ ไม่รู้สิ ก็คือผมว่าจะลองดูเป็น มีผู้แนะนำกันหน่อยแล้วกัน โอเค หลังจากที่เข้ามาแล้วก็จะมี รอบกี่โมงกี่โมง รอบ 7:51 อันนี้ 11 โมง 9 โมง 8 โมง มีเยอะอยู่เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นผมจะไปรอบแรกก่อนแล้วกันนะครับ แค่ 8,500 แล้วก็ ไม่น่าจะยาวนะฮะ เป็นช่วงสั้นๆเท่านั้นเอง โอเค New Load
ドアが閉まりブザーが鳴ったら、
発進行。
メインハンドルをP4 に入れて加速します。
เฮ้ย
よし。
โอเค ไปได้เรื่อยๆ 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ATC ใช้ P4
ある程度スピードが出たら、メインハンドルをM の位置に戻して惰性走行をします。
เฮ้ย
お待たせいたしました。この電車は
ทำไมมันควบคุมยากจังเลยอ่ะ
各駅停車中央林間行きです。次は筑紫野、
กลัวไปไม่ถึง
筑紫野でございます。
รีบหน่อย
停車駅が近づきました。メインハンドルを B5 に入れて減速します。
จอด เตรียมจอด จอด จอด
停止位置が近づきました。ブレーキを緩めて速度の調整をしながら、停止位置に合わせて停車します。
จอดจอด โอ้เลยไป6-9 เมตร แต้มที่มีอยู่60ว่าไง อ๋อยังเปิดประตูได้อยู่ ร้องไห้เลย โอ้ยเน่าครับ ยอมรับสภาพครับ
大変失礼いたしました。
โดนหักไป 9แต้ม
筑紫野駅でございます。
เอ้ยเหงื่อตกเลยสินะ เพราะมันยากอ่ะ
ปัดสิครับ
ไป
Yes.
เร่งเลยครับ110 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โอเคยังไม่ถึงกำหนด
次は鈴掛台、鈴掛台でございます。
เตือนแล้ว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  ปล่อยรถไหล
お降りの際は足元にご注意ください。
ปล่อยรถไหลปล่อยรถไหลเข้าอุโมงค์ไปแล้ว อุโมงค์สั้น75ไปเบรกเบรก เลย โถ่เอ้ย4 เมตร อีกแล้วครับโดนตัดแต้มอีกแล้วครับ ทำไมมันยากอย่างนี้เนี่ย
大変失礼いたしました。鈴掛台駅でございます。
ถอนหายใจเลยนะไอคนแนะนำเรานี่ถอนหายใจเลย
出発進行。よし。
โอเคออก ทางลาดชัน โอเค ทางลาดชันทางลาดชันลง110
次は
เร่งไปเลยครับประมาณ1
南町田、
กิโลเมตรข้างหน้า
南町田でございます。
เบรกเบรก เบรก55โอ้ยมาด่วนเลย ชะลอชะลอ เลยอีกแล้วโอ้โห6 เมตร9เมตร10 เมตร
ちょっと、どうしたの？
นักเรียนคุณนักเรียนอย่าบ่นเลย โดนตัดแต้มไปอีกหนึ่งรอบ
大変失礼いたしました。
เหลือ 34 แต้มหักไป 13
南町田駅でございます。
ทำไมมันยากอย่างนี้วะเนี่ย ถอนหายใจกันอีกครั้งหนึ่ง โอ้โห
出発進行。
ออกดิ แหมกดแต่ละทีนี่กดยาก ผมจะว่าไปแล้วมัน ดูสมจริงดีจังเลยนะ เดี๋ยวนะ
次は
110ใช่ไหม
月見野、月見野でございます。
95อีก500เมตร75 55โอ้โหต้องจอดแล้วต้องจอดแล้วต้องจอด เลยเลย เลยเลย
嘘、通過しちゃうの？
ยอมรับเลยครับว่ายอมแพ้ครับควบคุมยากมาก ควบคุมยากมาก แล้วก็
大変失礼いたしました。
เหลือ 12แต้ม
月見野駅でございます。
โอเค12แต้ม น้อยมากนี้ถ้าโดนหักอีก ก็คงได้แก้ตัว
出発進行。よし。
90 กิโลเมตรไม่เชื่อครับป้ายมันมี75 55เท่านั้น
東急田園都市線をご利用いただきましてありがとうございました。次は中央林間、中央林間終点でございます。出口は左側です。
เหลือ 50 ปล่อยรถไหล นี่เราจะเข้าใต้ดินเลยเนี่ย
小田急江ノ島線をご利用のお客様は乗り換えです。
ไหลลื่นดีครับ
お忘れ物のないようご注意ください。
進路2番。
ใส่ลมใส่ลมใส่ลม ใส่ลมอีก ใส่ลมเข้าไป เข้าประแจ เหลือ100 กว่าเมตร จอดทำไม
グレートです。
เข้าท่า
全区間走破です。
โอ้ย กว่าจะผ่านได้
初級面は合格です。
โอ้ย อันนี้บอกเลยว่างานไม่ดีนะ งานไม่ดีนี่อย่าทำตามนะครับ โอเค นี่เราเซฟได้นะครับ ต้องการทับซ้อนนะครับ ทับซ้อนไปเลยครับ ตะกี้นี้จอดดีฮะ จอดดี โอเคฮะ ต่อไป รายการต่อไปนะ ก็ ผมจะกลับไปทำโปรเจกต์เดิมนะ อันนี้เป็นแค่ ขั้นรายการเฉยๆนะฮะ ก็ ขอบคุณนะครับสำหรับการเข้ามาดูเล่นๆนะฮะ กับการขับรถไฟปวดหัวนะครับ มากๆเลยนะฮะ โอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีฮะ